เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ อ่ะ เจ็ดนาฬิกาสามนาทีท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อจะทยอยนำเสนอข่าวสำคัญสำคัญครู่เดียวฮะ
สนับสนุนโดยวิตาเดย์วิตามินวอเตอร์ห่วงใยคุณในทุกวันน้ำผสมวิตามินยอดขายอันดับหนึ่ง ดี Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต เบลล่าพาราตัวยาพาราเซตามอลลดไข้บรรเทาอาการปวดทั้งเจ็ดในเครืออินเตอร์ฟาร์มาอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา แบ็กซี่คลีนโซลูชันใช้ทำความสะอาดคราบสกปรก The Pizza Company สิบเอ็ด สิบสอง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งทุกหน้าทุกขอบ ใส่ใจตัวเองทุกวันด้วยคิวมินซีสมูทตี้โปรไบโอติก
เมื่อเริ่มมีเสมหะ อาจส่งผลมากกว่าที่คุณคิด ใช้แนกลองมีตัวยาอะเซทิลซิสเตอีน หกร้อย มิลลิกรัม ละลายเสมหะอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้แนกลองผลิตจากเยอรมนี
คนไทย สี่สิบเปอร์เซ็นต์มีปัญหาผมขาดหลุดร่วง แต่ต้องไม่ใช่คุณ เมื่อใช้ Forest ที่สุดเทคโนโลยีสกัดเย็นจากน้ำมันผิวมะกรูดของ Forest ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงได้ตรงจุด Forest มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
คราบดุตัวพ่อ คราบดื้อตัวลูก
ต้องเจอพลังซักสะอาดตัวแม่ เฮาซุปเปอร์
ให้ผ้าขาวขาวสะอาดหอมปัง
ระดับซุปเปอร์พลังซักตัวแม่ต้องเผาซุปเปอร์
สี่ ห้า
ชีวิตใครชีวิตมันที่เดินเองแล้วกัน
เจ็ด แปด
แต่ละคนขอพรไม่เหมือนกัน ขอสิ่งดีๆแล้วอย่าลืมเติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วย ดีน่านมถั่วเหลืองเพิ่มประโยชน์จากธัญพืชที่หลากหลาย ดีน่าประโยชน์ดีๆมีให้ทุกสูตร
เจเล่ชีวิลลี่สองรสใหม่บีบกลิ่นบลูเบอรี่กลิ่นราสเบอรี่อร่อยมีวิตามินซีต้องลอง
อนาคตไม่ต้องกังวลกับค่ารักษาที่เพิ่มขึ้นด้วย Ocean Life Enjoy Health คุ้มครองครอบคลุมเหมาจ่ายสูงสุด ห้า ล้านบาทต่อครั้ง เมื่อเจ็บป่วยเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลชั้นนำสบายใจไม่ต้องสำรองจ่าย ประกันสุขภาพที่โอ้มั่นใจจาก Ocean Life ไทยสมุทร
ฟาร์มเฮาส์โดนัทเค้ก ความสุขของเบลล่าพิเศษ สิบสอง บาทถึง สามสิบ กันยายนม่วง น้ำตาลน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อร่อยมาก อยู่นี่นะ
ยาเพียแคม ยาเพียแคม
ยาเพียแคม ยาเพียแคม
ยาเพียแคม
ครีมทาถูนวด ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกหลังออกกำลังกาย หรือเล่นกีฬาไอยาเพียแคมของนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
มิติใหม่ของการสร้างบ้าน กลุ่ม Build to Build สร้างบ้านพร้อมอยู่ ตกแต่งครบจบทั้งหลัง หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่เลย พร้อมรับดีลราคาดีที่สุด เริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า ล้านบาท พบกันในงานรับสร้างบ้านและวัสดุ Expo สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก Impact เมืองทองธานี คิดจะสร้างบ้านคุณภาพ คิดถึงกลุ่ม Build to Build ศูนย์ สอง เจ็ด สอง หนึ่ง สาม เก้า เก้า เก้า
กว่า สามสิบ ปีที่เรา ขยายโครงข่ายรถไฟฟ้าเพื่อเชื่อมโยงการเดินทางทุกระบบ เราสร้างพื้นที่ทางเศรษฐกิจและสืบสานประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่า เราสร้างความสุขด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และต่อจากนี้เราจะร่วมยกระดับเมือง ด้วยโครงข่ายรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน และนวัตกรรมเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน รฟม เรายกระดับชีวิตเมือง
แปดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชม
ค่ะ
เชิญไปร่วมงาน Food Ingredient Asia